ครับผมสวัสดีครับ วันนี้บ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขเราก็พามา ชมความสวยงามของ เป็ดลูกผสมนะครับลูกผสม พ่ออี้เหลียงแม่มัลหลาดนะครับ นี่ฮะลูกๆเขาก็ เติบโตมา ก็มีสีสันที่สวยงามครับ ถ้าท่านที่ติดตามจากคลิปที่แล้วนะฮะก็ดูเนี่ยเขาความเปลี่ยนแปลงคือคลอดเก่าลูกเป็ดเราชุดเก่า ระยะเวลาห่างกันนิดเดียวครับประมาณไม่เกิน10ไม่ถึง10วัน ดูการเติบโตครับ สวยงามเพราะว่าเป็ดอีหลาเป็ดมัลหลาดเป็นเป็ด ที่ตั้งต้นนะครับสามารถจะเอามา เปลี่ยนมาผสมเพิ่มได้ นะครับ ได้หลากหลายขึ้นนะทีนี้ก็การถ่ายทอดพันธุกรรมของอี้เหลียง มาสู่ลูกผสมคือหนึ่งได้โครงสร้างที่ใหญ่ขึ้น นะครับ นะ จะเป็น แม่พันธุ์อี้เหลียงชุดใหม่นะฮะที่เราเพิ่มเข้าไปนะเพิ่มลงมานะฮะ เป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ เพิ่มมาอีก5ตัวนะครับ ตอนนี้ที่นี่เราเลี้ยง โดยการปล่อยน้ำผ่านนะครับ ลำไยก็เป็นดอกดกมากครับเพราะได้ความชื้นนะฮะ นี่เราจะปล่อยเป็นน้ำใหม่ให้เล่นตลอดเป็น เวลานะ ทางนี้จะเป็น เป็ดอี้เหลียง นี่จะเป็นรุ่นเป็นเป็ดรุ่นนะฮะเราจะคัดไว้ เพื่อ จำหน่ายเป็นเป็ดพ่อแม่พันธุ์นะครับ รุ่นนี้ก็50กว่าตัวนะครับ ท่านที่สนใจก็ จองกันเข้ามาไว้ได้นะครับ นี่ไม่ได้ให้เล่นน้ำนะครับก็คือ ให้กินเฉพาะน้ำในกระปุกนะครับ นี่เป็นรุ่นที่เราคัดไว้นะฮะ ก็เป็นตัวเมียค่อนข้างเยอะครับรุ่นนี้ ว่าในนี้มียอดจองมาแล้วนะครับที่เป็นเป็ดสาวอายุ4เดือนขึ้นไปนะฮะ ตอนนี้ยอดจองมาแล้ว20กว่าตัวนะครับ นี่เป็ดเดือนนิดๆนะครับเนี่ย เราจะเป็นเป็ดอยู่ 2-3 รุ่นนะครับ เป็ดเดือนกว่าตัวใหญ่นะฮะ จากเท่าที่ดูจากด้วยสายตาเนี่ยเป็นตัวเมียเยอะครับรอบนี้ นี่ครับท่านที่ต้องการอยากได้คัดเป็นเพศ อยากได้เป็นตัวเมียเดียวๆเลยเพื่อไปเลี้ยงกินไข่ ก็ต้องเป็นอย่างนี้ฮะต้องซื้อเป็ดที่ใหญ่ขึ้นมาเพราะว่า เป็ดเดือนครึ่งถึง2 เดือนนะครับ จะแยกได้ชัดเจนเลยว่าตัวผู้ตัวเมียนะฮะ จากเสียงร้องของเขานะครับ ก็ไม่สามารถจะบีบให้ได้นะฮะไม่สามารถจะบีบเช็คว่าแยกตัวผู้ตัวเมียให้ได้นะครับ เนี่ย ก็จะมาอัปเดตเป็นระยะระยะนะครับสำหรับเป็ดอี้เหลียง เดี๋ยวพาไปดูคอกเป็ดคอกอนุบาลลูกเป็ดต่อ ที่เห็นเงียบๆไม่ได้ค่อยอัพคลิปเพราะว่า ผมเองก็ด้วยภารกิจหลายอย่างนะครับ นี่ ชุดนี้46ตัวนะครับ ชุดนี้จะเดินทางไปศรีสะเกษนะครับ นัดรับวันอาทิตย์นี้นะครับโดย เจ้าของจะมารับเองที่ สวนของบ้านทุ่งเลยนะครับ ก็อยากมาดูพ่อแม่พันธุ์ด้วยนะครับ ก็อาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษเล็กๆน้อยๆครับลาบเป็ดอี้เหลียงให้ชิมเลยนะฮะ เอาเป็ดพ่อพันธุ์มาลาบให้กินเลยว่า เนื้อเขาจะเป็นยังไง นี่เป็นเป็ดรุ่น2 อาทิตย์นะครับที่ มีการสั่งจองไว้ แต่อยากได้เป็ดใหญ่แล้วก็ทำให้ได้ครับ แต่ก็ค่าดูแลค่า เลี้ยงก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น ตามระยะเวลานะครับ ก็มีหลายไซส์หลายราคาครับผมก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ add ไลน์ผมก็ที่เบอร์ 0827575956 ครับ add ไลน์เข้ามาไม่ต้องโทรนะครับเพราะว่า add ไลน์จะสะดวกกว่า นี่ก็เป็น เป็ดอี้เหลียงหนุ่มที่เราแยกไว้นะฮะอายุ4 เดือนกว่า อันนี้เป็นลูกผสมมะลาด กับอี้เหลียงนะครับ ตัวนั้นตัวแดงๆนั่นคือตัวมะลาดพ่อแท้เลยนะครับ แต่แม่เขาตัวเมียตายหมดแล้วนะฮะ ไข่ดกมากจนตาย นี่ครับเป็นหนุ่ม 3-4 เดือน ตัวได้ขนาดนี้ ก็อาหารก็ให้กินง่ายๆครับเป็นข้าวเปลือกเป็นลำนะครับเป็น กินเศษอาหารได้ครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับท่านที่ถามมาว่าเป็ดเป็นยังไงบ้างนะครับก็วันนี้ก็มาอัปเดตเรื่องเป็ดให้ชมนะครับผม ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ